สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ KTFC Academy ครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจครับที่วันนี้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาถึง3คนครับ ก็รายการของเราในเทปนี้ครับจะเป็นการแข่งขัน ยิงชนคานครับเพื่อค้นหาสุดยอด นักเตะที่มีความแม่นประจำทีมกรุงธนบุรีครับก็วันนี้ครับเรา มีผู้ท้าชิง3คนครับโดยคนแรกครับก็ เป็นทางด้านของน้องบอลครับ ก็คนที่2ครับน้องเม้งครับผม แล้วคนที่3น้องธีครับ ก็เรามาดูกันครับว่า3คนนี้ครับใครจะเป็น ผู้ที่ยิงชนคานได้แม่นที่สุดของกรุงธนบุรีอะคาเดมี่ครับไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
I bought 15 cases for my house, my house. All the furniture is in the garage.
ครับผมตอนนี้เราอยู่กับวรชาติสิงหะนะครับหรือว่าน้องเม้งครับเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูทีมกรุงธนบุรีอะคาเดมี่ครับก็วันนี้ครับ เพื่อน2คนมาเรารู้สึกกลัวเพื่อนไหมครับ
ไม่ก็ไม่ครับก็เฉยๆครับแต่ก็ หวัดเสียวนิดนึงครับกลัว
คิ ดว่าจะยิงชนคานกี่ลูกครับ
วันหนึ่งลูกครับ
ก็วันนี้เราแข่งกันทั้งหมด3ลูกนะใครจะแม่นที่สุดก็เป็นกำลังใจให้ครับ
I'll set them up. Well, Daft Punk is playing in my house, my house. I've waited 7 years and 15 days. There's every kid for miles in my house, my house. And the neighbors can't call the police. There's a fist fight brewing in my house, my house. Because the jocks can't get in the door. When Daft Punk is playing in my house, my house.
โอ้พลาด
You got to set them up, kid. I'll set them up. You gotta set them up. Yeah. Got to set them up.
ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องบอลนะครับหรือว่าสัตวัฒนาสถิตครับ น้องบอลเล่นตำแหน่งอะไรในกรุงธนบุรีครับ
กองหลังครับ
แล้วเท้าที่ถนัดนี่ถนัดเท้าไหนครับ
เท้าขวาครับ
ก็วันนี้เราเนี่ยเราจะแข่งกัน3ลูกเนี่ยคิดว่าเท้าขวาเราจะ เข้าไปสู่คานสักกี่ลูกครับ
ไม่รู้ครับ
เอาเป็นว่าให้ติดตามดูกัน ความสามารถเราจะเป็นยังไงแล้วกันก็ ฝากถึงคุณผู้ชมเลยครับว่าวันนี้มั่นใจแค่ไหนครับ
มั่นใจเต็มร้อยครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม
แล้วเจอ
Action เยอะนะเราอ่ะ
Well, everybody's lined up at my house, my house. And Sarah's girlfriend is working the door. Got everybody's PA at my house, my house. All the robots they sent from the bus. There's a freak out brewing in my house, oh my house. In the basement. 'Cause Daft Punk is playing in my house.
ครับตอนนี้เรา อยู่กับ น้องทีครับหรือว่าธีรเจตปราบโจรครับก็ สอบถามความพร้อมนิดนึงน้องทีอยู่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนถาปัญญาครับ
ก็วันนี้ครับก็ตอนเช้ามีฝนตกมานิดนึงครับแล้วคิดว่ามีผลกับความแม่นยำของเราไหมครับ
ไม่มีผลครับ
วันนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
90% ครับ
ฝากบอกเม้งกับบอลหน่อยว่าการเตะครั้งนี้เนี่ยเราจะเป็นแชมป์การเตะฟุตบอลชนคาน
แน่นอนครับความแม่นผมนี่สุดยอด
ขอบคุณครับ
Set 'em up. You got to set them up. Set them up. And never, never let them go. No, never, never, never let them go. Never, never, never let them go. Let them go. Never, never, never let them go. Oh, never, never, never let them go. Oh, never, never, never let them go. Let them go. Downtown. Ow, ow. Daft Punk is playing in my house, my house. I'll show you the ropes, kid. Show you the ropes. Got a bus and a trailer at my house, my house. I'll show you the ropes, kid. Show you the ropes. I bought 15 cases for my house, my house.
All the furniture is in the garage. But Daft Punk is playing in my house, my house.
โอ้โหมันโดนคนเดียว
You got to set them up, kid. Set them up. You got to set them up. Ooh, yeah. You got to set them up. Ooh, yeah. You got to set them up. Set them up. Well, Daft Punk is playing in my house, my house. I've waited.
ครับผมก็ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะในการแข่งขันเตะฟุตบอลชนคานของกรุงธนบุรีอะคาเดมี่ครับก็เป็นทางด้านของน้องทีครับเทียเจตปราบโจรก็ สัมภาษณ์นิดนึงว่า รู้สึกไงหลังจากที่ ได้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านั้นว่าให้เป็นมีความมั่นใจที่จะชนะแล้วก็ชนะได้จริงๆครับ
ก็ดีใจครับที่เตะชนคานสองลูกเลยครับ
ครับผมแล้ว แหมมีทำท่าสเตอร์ลิตนี่ ทำไมถึงปล่อยท่าเด็ดนั้นออกมาครับ
เป็นไอดอลผมเลยครับ
ครับเชียร์ลิเวอร์พูลครับ ครับผมอ่ะ เม้งเกือบจะชนะแล้ว
ครับผม ครับ
ลูกสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นทำไมยิงไม่โดน
ผมวางเท้าผิดครับ ถ้าเมื่อกี้วางเท้าถูกก็ชนะแล้วครับ แต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะยิงชน
ครับผม
ก็ ต้องชมเขาจริงๆครับ
ครับ
ก็ยอมเขาครับ ก็ต้องยอมเขาครับ
ครับมาถึงบอล ตอนแรกพี่คิดว่าบอลจะยิงโดนทั้งหมด3ลูก แต่บอลทำให้พี่ผิดหวังมาก ตอนนี้ฝากขอโทษ แฟนบอลทางบ้านหน่อย
ขอโทษครับที่ผมยิงไม่โดนสักลูกเลยครับ
ก็แต่พี่ยังเชื่อว่าน้องจะพัฒนาได้ครับ ก็ฝึกซ้อมเยอะๆครับ พูดถึงเพื่อน2คนหน่อยว่าเขาแม่นจริงหรือเปล่ายังไงหรือว่าเราเล่นพลาดไปเอง
เขา ก็เล่นเก่งมากครับ ยิงแม่นมากครับ เดี๋ยวผมจะไปฝึกซ้อมมาใหม่ครับ แล้วมาเจอกันครับ
ก็นี่ก็เป็นเสียงของน้องๆทั้ง3คนในกรุงธนบุรีอะคาเดมี่ครับ ก็ในเทปที่3ของรายการกรุงธนบุรีอะคาเดมี่จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรครับก็ ติดตามรับชมได้กันในวันศุกร์หน้าครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมด4คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
Well, everybody's lined up at my house, my house. And Sarah's girlfriend is working the door.